เรามาดูกันครับว่าแล้วความสำคัญว่าทำไมทุกธุรกิจจะต้องทำ Digital Transformation และถ้าทำแล้วทุกธุรกิจผู้ประกอบการจะได้อะไร แต่จริงๆเหตุผลหลักสำหรับองค์กรนะครับคือ หนึ่ง ถ้าองค์กรเราไม่ทำดิจิทัลฮะลูกค้าเนี่ยนะครับก็จะไปใช้สินค้าบริการจากคนอื่น ดังนั้นคนอื่นคือใครล่ะ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะฮะเราไม่ต้องซื้อรถยนต์ละเราไม่ต้องเป็นเจ้าของรถยนต์นะครับเราสามารถอะไรฮะเช่าใช้ as a service ได้เลย หรือไปใช้รถยนต์ อี วี นะครับแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นสิ่งที่เราทำฮะคู่แข่งของธุรกิจรถยนต์คือใคร ไม่ใช่ธุรกิจรถยนต์แบบเดิมๆละไม่ใช่ผู้ผลิตรถยนต์นะครับอย่างที่เราเข้าใจกัน อาจจะเป็น tech บริษัท tech company ที่จีนก็มีต้อง ห้าสิบ กว่ายี่ห้อถูกไหมฮะหรืออาจจะเป็นต่างอุตสาหกรรมที่เข้ามาให้บริการแทนผู้ผลิตรถยนต์แบบดั้งเดิมก็ได้ นี่คำว่าส่วนแรกฮะ relevant to the customer อีกเหตุผลหนึ่งฮะถ้าเราไม่ทำ Digital Transformation Business Model ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งรายได้ หรือฝั่งต้นทุนเราจะสู้คู่แข่งไม่ได้ เพราะว่าอะไรฮะยกตัวอย่างอย่าง Grab Grab ไม่ต้องเป็นเจ้าของรถ ไม่ต้องเป็นเจ้าของผู้ให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของรถแท็กซี่ เจ้าของร้านอาหารนะครับ เจ้าของพี่วินมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องเป็นเจ้าของแต่เป็นผู้ให้บริการเขาแบบนี้แหละฮะเขาถึงสามารถมี business model ใหม่ที่มีต้นทุนที่ได้เปรียบกว่า ที่สำคัญนะหลายท่านมองว่าเฮ้ยเราต้องทำออนไลน์เพราะเราจะต้องมีมีเรื่องของอะไรฮะรายได้ฝั่งออนไลน์อย่างเดียว key เรื่องของ competitive advantage ที่สำคัญคือมาจากฝั่งต้นทุนหรือกระบวนการนั่นเอง สุดท้ายฮะถ้าเราไม่ทำคนเก่งในองค์กรก็จะรู้สึกว่าองค์กรเราไม่มีการเติบโต ไม่มีความท้าทาย ไม่มีอนาคต ดังนั้นคำตอบของคนเก่งไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้ความท้าทายของเขา ดังนั้นนี่แหละคือ attracting and retaining talent กรณีของทางไทยพาณิชย์ ถ้าเรามาประยุกต์ใช้ Transformer Map เราจะได้เลยครับว่า core business หลัก ของไทยพาณิชย์หรือ เอส ซี บี ยังอยู่ แต่เป็นดิจิตอลมากยิ่งขึ้น core business หลักก็คืออะไรธุรกิจที่เป็น cash cow นะครับธุรกิจที่ยังทำเงินอยู่ให้กับทางไทยพาณิชย์ทั้งธนาคารและประกัน แต่อะไรฮะต้อง lean มันซะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น และสิ่งสำคัญต้องทำอะไรฮะต้องลดคนลดสาขาเพื่อลดต้นทุน เพราะถ้าองค์กรอยู่ไปได้ พนักงานก็อยู่ไม่ได้นะครับแต่นี่อีกข้างหนึ่งฮะคือเรื่องของ New Growth คือ New Core Business ฮะสิ่งที่ เอส ซี บี ขับเคลื่อนคืออะไรฮะจัดตั้ง เอส ซี บี เอ็กซ์ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเห็น สอง ขาชัดเจนฮะ X นะทำหน้าที่อะไรฮะทำหน้าที่ขับเคลื่อน New Core Business ให้กับธุรกิจใหม่ของ เอส ซี บี เพื่อสร้าง New Growth ดังนั้นดูแบบตรงนี้ฮะหลักการคืออะไรหนึ่งธุรกิจเดิมเราต้อง lean เข้าสู่ตลาดใหม่ สอง เราต้องมีผู้รับผิดรับชอบในการขับเคลื่อน New Core Business ฮะดังนั้นอย่าฝากอย่าไหว้วานนะครับเพราะสุดท้ายเราต้องใช้คนเวลาและเงินในการทำดังนั้นเราต้องทำเรื่องนี้บริหารจัดการเรื่องนี้ฮะนี่คือเรื่องของการ transform ธุรกิจ นั้นถ้าเรามาดูอีกหนึ่งกรณีศึกษาหนึ่งใกล้ตัวหน่อยคือไทยรัฐถ้าทุกท่านดูฮะถ้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐยังทำหนังสือพิมพ์อยู่เจ๊งไหมฮะยังอยู่ฮะแต่สเกลมันลดลงมากแต่ทุกวันนี้ฮะ New Growth ของไทยรัฐไม่ใช่เรื่องของไทยรัฐออนไลน์อย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของไทยรัฐโลจิสติกเรามาดูฮะว่าสถานการณ์คืออะไรแล้วมาดูประยุกต์ใช้ว่าธุรกิจของเราเป็นแบบนี้หรือเปล่าสถานการณ์คืออะไรฮะธุรกิจเราเคยยิ่งใหญ่ในอดีตเรามีรายได้เป็นหลักหมื่นล้านหลักหลายพันล้านและสุดท้ายฮะด้วย Digital Disruption ทำให้รายได้เราเนี่ยลดลงกำไรสุทธิเราลดลงแต่จริงๆแล้วเนี่ยดิจิตอลไม่เคยทำร้ายใครเลยฮะสำหรับคนที่ปรับตัว ดังนั้นเนี่ยพอไทยรัฐได้ปรับตัวฮะก็คือดูซิมีโอกาสอะไรบ้างในการที่จะเปลี่ยน core ธุรกิจและเอาเรื่องของไทยรัฐเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของออนไลน์แต่กลับมาเรื่องเดิมก่อน ไทยรัฐคืออะไรฮะถ้าในนิยามของทุกท่านนะครับผมสรุปแบบนี้ฮะไทยรัฐคืออะไรข่าวกระแสข่าวด่วนข่าวเร็วข่าวชาวบ้านข่าวที่ทุกคนถ้าไม่รู้อะไรเนี่ยต้องรู้จากไทยรัฐนี่แหละนะครับนี่คือไทยรัฐดังนั้นไทยรัฐจะทำไทยรัฐออนไลน์จะทำยังไงฮะ เลยต้องใช้ทั้ง Big Data และ เอ ไอ เนี่ยสามารถทำให้ไทยรัฐ ดี เอ็น เอ ของไทยรัฐยังเป็นไทยรัฐอยู่ในสื่อออนไลน์ที่เร็วและข่าวกระแสให้ได้นะครับนี่คือของไทยรัฐนี่คืออุตสาหกรรมที่โตในสื่อออนไลน์อีกอันนึงที่โตฮะคืออุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซเกี่ยวอะไรล่ะไทยรัฐส่งเร็วได้เพราะอะไรฮะรถเขียวยักษ์เขียวของเขาที่ส่งทุกเช้ากรุงเทพไปโคราชเราขับ สี่ห้า ชั่วโมงไทยรัฐขับไม่ถึงสองชั่วโมงดังนั้นคือเขาก็เปลี่ยนอะไรฮะขับรถส่งหนังสือมาพิมพ์มาเป็นอะไรฮะขับรถส่งของดังนั้นการเติบโตของไทยรัฐการ transform ธุรกิจสามารถอธิบายด้วย Transformer Map ได้ดังนี้ฮะช่องที่หนึ่ง Lean ไทยรัฐหนังสือพิมพ์ยังอยู่ฮะแต่อะไรฮะเริ่ม scale down ลงมานะครับแล้วพัฒนาสื่อออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆที่มีอายุนะครับอาจจะเป็นวัยรุ่นนะครับกลุ่มผู้หญิงนะครับก็แล้วแต่นะครับมีสื่อออนไลน์เพื่อเสิร์ฟกับกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆช่องที่สามนะครับก็คือเรื่องของการทำไทยรัฐออนไลน์แต่ที่สำคัญฮะไทยรัฐออนไลน์ถ้าเปรียบเทียบรายได้จะถือว่าห่างยังยังน้อยกว่าไทยรัฐสมัยก่อนดังนั้นสิ่งที่ต้องทำต้องหา New S Curve New S Curve เขาก็คือคือการเรื่องของการทำธุรกิจขนส่งไทยรัฐโลจิสติกเปลี่ยนจากขนส่งหนังสือพิมพ์มาเป็นอะไรฮะมาเป็นขนส่งของแต่ที่สำคัญก็คือ ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐออนไลน์หรือไทยรัฐโลจิสติกถ้าจะเปลี่ยนถ้าจะ transform ไม่ใช้ดิจิตอลมาช่วยขับเคลื่อนกลยุทธ์ใหม่ทำไม่ได้แน่ๆนี่คือ Transformer แบบอีกหนึ่ง case study ฮะดังนั้นทุกธุรกิจก็สามารถ transform ได้ถ้ารู้หลักการที่ถูกต้องถ้าเข้าใจจริงๆนะครับทุกธุรกิจก็สามารถมาหยอดช่องของเราได้ว่าช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ของเรา ใน Transformer Map จะมีอะไรบ้างแต่ที่สำคัญนะ ไม่จำเป็นต้องทำทุกช่องพร้อมช่องไหนทำช่องนั้นแต่ ต้องเริ่มลงมือทำที่ช่องแรกก่อน ช่วงนี้คิดอะไรไม่ออก เดือน สอง เดือน สาม เดือน เราวางแผนเพื่อ new market เพื่อ new core business ได้ฮะ แต่ต้องลงมือทำละช่องที่ หนึ่ง lean อย่างไร อีกอันนึงอีกกรณีศึกษานึงที่เราเห็นคุ้นเคยกันดีฮะเต่าบิน ถ้าเต่าบินไม่มีเต่าบิน ยังทำตู้ส้มอยู่ก็คือตู้บุญเติม เจ้าของเดียวกับเต่าบินเนี่ยเจ๊งไหมฮะ เจ๊งใครจะมาเติมเงินใช่ไหมใครจะมาหยอดตู้ส้ม เขาต้องเปลี่ยน core core ธุรกิจหลัก core ความสามารถหลักของตู้ส้มนะฮะให้เป็น Smart Vending Machine พอ Smart Vending Machine เสร็จต้องออกแบบอะไรฮะ New Business Model ที่ใช่ ดังนั้นเราจะเห็นฮะเราเห็นตู้ Vending Machine เยอะแยะมากมายเลย แต่ทำไมไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเต่าบิน เพราะเรื่องของ Business Model ฮะเทคโนโลยีที่ดีไม่พอต้องหา Business Model ที่ใช่ เต่าบินทุกท่านทราบดีจะมีกว่า สองหมื่น ตู้คำถามฮะแล้วเต่าบินแข่งกับใคร ทุกท่านลองคิดดูนี่แหละฮะยุค disruption disruption คืออะไรฮะ จะมีแค่คนที่ปรับตัวได้ใช้เทคโนโลยีและ business model ที่ใช่ ก็จะเป็นผู้ disrupt ผู้อื่น ไม่ใช่อุตสาหกรรมเดียวกันเท่านั้น แต่ถ้าอะไรฮะถ้าเราปรับตัวไม่ได้ เก่งแต่เทคโนโลยี แต่ไม่รู้ business model ไม่ออกสามารถมีกลยุทธ์ที่ดีได้ เราก็อะไรฮะเป็นผู้ถูก disrupt ในหัวข้อต่อไปฮะทุกท่านรู้หลักการแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังฮะว่า แล้วถ้าจะลงมือทำจะต้องมีกระบวนการอะไรบ้างฮะ